สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาฟังเครื่องเสียง GroundZero ออกแบบติดตั้งจูนเสียงโดย chainatsound จังหวัดชัยนาท มีไฮไลท์เลยก็คือ แหลม horn super horn เสียงดี สมจริง tonal accuracy ถูกต้องแม่นยำ เสียงเหมือนเครื่องดนตรี เป๊ะๆ เดี๋ยวฟังกันนะครับ แนวเพลงลูกทุ่ง ที่มีเครื่องดนตรี ละเอียด คมชัด สมจริงก้องกังวาน มาฟังกันครับ แล้วท่านจะประทับใจ
เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ของ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
อันนี้ มีตู้ outdoor ตู้วางหลังคา จุดประสงค์หลักเพื่องานปาร์ตี้ แล้วก็ยิงไกล นะครับ ถ้าฟังรอบๆคันใกล้ๆ ก็ใช้ลำโพงปกติ แต่ถ้าต้องการฟังไปไกลๆนั่งปาร์ตี้กินเหล้า แนะนำตู้หลังคาเลยครับ ตู้หลังคานะครับจะวาง ท้ายกระบะก็ได้นะครับ หรือจะวาง เบาะหลังในรถ ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นตู้แบนพาสนะครับ GroundZero 12 นิ้ว ร้าน chainatsound นะครับ ตู้แบนพาส เราก็เน้นโน้ตเบส เน้นความหนักแน่นนุ่มลึกมีพลัง นะครับลำโพงประตู8 นิ้ว GroundZero แหลม super horn super high-end คันนี้ใช้ DSP นะครับ ใช้ DSP แทน pre
เพราะคุณผู้ ฟัง
ควบคุมการฟัง
เท่านั้นยิ่ง
ในรถนอกรถ
เป็นแรงใจ
เพราะ ทั้งในรถ ในรถจะมีเวทีเสียง นอกรถ ก็ฟังคมชัด ฟังไกล ก็เปิดโหมดที่3ครบทุกอรรถรสด้วย DSP อยากได้เสียงดีแบบนี้เชิญที่chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ